เมื่อเราได้จุดเทียนชัยไฟนิรันดร์อนันตชัยบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปก็ให้ลูกทุกคนนั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวให้ดีนะจ๊ะ ให้ท่านั่งเราให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆอย่างนุ่มนวล ให้แตะใจของเราตรงกลางเบาๆ อย่างสบายสบาย แตะใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆ สบายสบาย ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายสบาย ใครตรึกนึกถึงดวงใสได้ ใครตรึกไปในกลางดวงใสใส ใครคุ้นเคยกับภาพองค์พระ ก็หยุดนิ่งนุ่มไปเบาๆอยู่ที่กลางองค์พระแก้วใสๆอย่างสบายๆ ใคร ไม่ชอบนึกเป็นภาพ ก็หยุดนิ่งๆนุ่มๆลงไปตรงกลางที่โล่งๆว่างๆ กลางกายของเรานะจ๊ะ อย่างเบาๆสบายๆแล้วก็ผ่อนคลาย ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ตั้งเบาๆ ตั้งนิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ อย่าไปตั้งใจเกินไป จะทำให้ ใจของเราเนี่ย รวมได้ง่าย คือความเห็นความจำความคิดความรู้สี่อย่าง จะรวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน ตรงกลางอย่างง่ายๆ ซึ่ง จะทำให้ ใจของเราละเอียด บริสุทธิ์ มีความสุข ปีติสุข หล่อเลี้ยงใจ ถ้าเราหยุดใจได้ ตรงกลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ ถ้าหยุดได้แล้วก็จะ มีความสุข ใจจะใสๆ จิตของเราจะบริสุทธิ์ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดที่ เราสามารถ เห็นความบริสุทธิ์ ภายในกลางกายได้ เป็นความบริสุทธิ์ที่เห็นได้ จะเป็นดวงใสๆ ใส เกินความใส ใดๆในโลก อย่างน้อยก็ใส เหมือนกับน้ำใสๆ หรือเหมือนก้อนน้ำแข็งใสๆ หรือเหมือนเพชรใสๆ หรือใส เกินความใสใดๆในโลก ใจก็จะนิ่งนุ่มเบาสบาย ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งบริสุทธิ์ พอจิตของเราบริสุทธิ์ มันก็จะไม่ติด โลกภายนอกเลย จะไม่ติดเรื่องราวของคนสัตว์สิ่งของ อารมณ์อะไรต่างๆจะไม่ยินดียินร้ายอะไรเนี่ยจะปล่อยวางได้ แล้วใจก็จะเข้ากลาง ไปได้เอง คือตรงกลางจะขยาย กว้างออกไปเรื่อยๆ จิตก็จะเริ่มมีพลัง มีความสุขเพิ่มขึ้น มีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น แสงสว่างก็จะเกิดขึ้น การเห็นภาพภายในก็จะตามมา อย่างง่ายๆ และเห็นไปตามความเป็นจริง คือเห็นของจริงที่มีอยู่ภายใน ที่เราไม่เคย เห็นมาก่อน ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อน เช่นเห็นดวงธรรมภายใน เห็นกายภายใน ชีวิตภายในที่ ยกระดับความละเอียดความบริสุทธิ์ สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆ ซ่อนอยู่ข้างในเป็นชั้นๆเข้าไป แค่เราแตะใจไปเบาๆ ความลับของชีวิตของเราก็จะค่อยๆถูกเปิดเผย ในตัวของเราเอง เราก็จะเริ่มรู้จักว่าเราคือใคร รู้จักตัวเองเพิ่มขึ้น เพื่อได้ให้ใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ไปเรื่อยๆ นี่คือเส้นทางของพระอริยเจ้า หรือเส้นทางที่จะเดินไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ใจก็จะละเอียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรม กายธรรม ที่ใส บริสุทธิ์ หรือพระธรรมกาย เพราะท่านเป็นองค์พระ เกศดอกบัวตูม ใส เป็นแก้ว ใส เกินความใสใดๆในโลก นั่นแหละคือที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงของตัวเรา ให้ใจแตะไปเบาๆสบายๆ นิ่งนุ่มเบาๆ ใจก็จะเข้ากลางเข้าไปเรื่อยๆเองนะ จะไปเองอย่างง่ายๆ องค์พระก็จะขยายเพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆ ใจก็ยิ่งใส ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ยิ่งมีพลังยิ่งมีอานุภาพ เมื่อเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งซ้อนเข้าไปข้างใน เป็นนั้นหนึ่งอันเดียวกับองค์พระ ธรรมกายที่ใสใส อย่างง่ายๆ เมื่อถึงตรงนี้ เราจะน้อมเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ไว้ในกลางองค์พระ ธรรมกายก็ง่าย เทียนใจไฟนิรันดร์ที่เราจุดภายนอก ก็จะน้อมเข้าไปสู่ภายใน ถูกกลั่นให้ใส ด้วยใจที่หยุดนิ่ง เทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยก็จะยิ่งละเอียดอ่อน นุ่มนวลสวยกว่าภายนอก จะใส บริสุทธิ์ มีรัศมีมีแสงสว่าง มีความละเอียดอ่อนนุ่มนวล ผ่านไปในกลางองค์พระไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ไปถึงจุด ที่เราทำการบูชา พระรัตนตรัย ก็จะไปถึงตรงนั้นได้ จะเข้าไปตั้งอยู่ในกลางพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ได้อย่างง่ายๆ และกระแสทานแห่งบุญก็บังเกิดขึ้น เป็นดวงบุญใสๆ สว่างไสว เข้ามาแทนที่ ให้ใจเรานิ่งๆนุ่มๆกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ